สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า แม่หนูทำหมันแล้ว แต่ยังมีประจำเดือนค่ะ คำตอบสำหรับคำถามนี้นะครับ ก็คือถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าเวลาที่ทำหมันไปนะครับ เรายังมีประจำเดือนอยู่ตามปกติครับ ไม่มีอาการผิดปกติของประจำเดือนเลยนะครับ หลังทำหมัน สาเหตุเป็นเพราะว่าเวลาเราทำหมันนะ เราจะทำที่ปีกมดลูกสองข้างนะครับ เราจะตัด ผูกก่อนครับ แล้วก็ตัด แล้วก็บางคุณหมอสูบางคนจะจี้ด้วยครับ เพื่อไม่ให้ปีกมดลูกมันต่อกัน แล้วเวลาทำก็ทำสองข้างด้วยครับ เราไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับรังไข่เลย เราไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับมดลูกเลย เพราะฉะนั้นหลังจากเราตัดปีกมดลูกไปแล้ว ทำหมันไปแล้ว อิทธิพลจากการสร้างฮอร์โมนของรังไข่ก็ยังเหมือนเดิม อิทธิพลของฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่มากระตุ้นเยื่อบุโพรงมดลูกให้สร้างเยื่อบุโพรงมดลูก และก็มีการลอกตัวเป็นประจำเดือน ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ หมายความว่าไข่ก็ยังสร้างไข่เหมือนเดิม ยังสร้างฮอร์โมนเหมือนเดิม ฮอร์โมนที่สร้างก็ยังมีอิทธิพลกับมดลูกเหมือนเดิม มดลูกยังสามารถสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกให้หนาตัวขึ้น แล้วก็มีการหลุดลอกเป็นประจำเดือนได้เหมือนเดิมเลยครับ หลังจากทำหมันแล้ว สรุปอีกครั้งนะครับ อย่างในเคสนี้ที่บอกมาก็คือทำหมันแล้วประจำเดือนก็ยังมาเหมือนเดิมครับ ทำหมันแล้วรังไข่ยังสร้างฮอร์โมนเหมือนเดิม ยังสร้างไข่เหมือนเดิม ทำหมันแล้ว มดลูกนะครับยังมีการสร้างเยื่อบุโพรงมดลูก จากอิทธิพลของฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่เหมือนเดิม มีการหนาตัวเหมือนเดิม มีการลอกตัวเป็นประจำเดือนเหมือนเดิมเลยครับ การทำหมันไม่ได้ทำให้ประจำเดือนมันหายไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หมอได้รับคำถามมาบ่อยมากก็คือทำหมันแล้วยังมีสมรรถภาพทางเพศเหมือนเดิมครับ ยังมีการสร้างฮอร์โมนเหมือนเดิม อารมณ์ทางเพศก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่หมอได้ยินบ่อยมากคือทำหมันแล้วอ้วน อันนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าทำหมันแล้วมันยังสร้างฮอร์โมนเหมือนเดิม ทำหมันแล้วยังมีประจำเดือนเหมือนเดิม ไม่ได้มีผลกับการที่อ้วนหรือไม่อ้วนนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ทำหมันมักจะมีอายุเยอะขึ้นแล้ว โอกาสจะอ้วนก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ โอกาสท้องก็ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำหมันส่วนใหญ่แล้วมักจะมีน้ำหนักขึ้น ไม่ได้เป็นจากการทำหมันนะครับ เป็นจากการที่สบายใจไม่ท้องแล้ว ไม่ได้คุมอาหาร ไม่ได้ออกกำลังกาย มันเลยอ้วนง่ายนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับทำหมันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยง ก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้ แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของคุณผู้หญิงทุกคน คุณผู้ชายด้วยนะครับ